บางที ต่อให้ระวังแค่ไหน เรื่องที่เราไม่คาดคิด มันก็เกิดขึ้นได้เสมอกับเพื่อน เพื่อนของผม เราอยู่ด้วยกันมาเกือบ10 ปี ตั้งแต่วันแรกที่เจอ ผมสัญญาว่าเราจะโตไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน
ที่เดิมพันลูกนะครับ โอเคครับผม
เพื่อน ที่เป็นทุกอย่างให้ผม เป็นที่พึ่ง เป็นที่พัก
ครับพี่กำลังรีบไปครับ
เป็นเพื่อนเดินทาง เป็นพ่อสื่อ ทุกความสำเร็จผมมีเพื่อนอยู่ข้างๆเสมอ จนกระทั่ง
พี่อีทสี่ถุงขึ้นรถเลยพี่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะดูแลเพื่อนให้ดีที่สุด
คุณลูกค้า
และสัญญาว่าจะดูแลเพื่อนให้ดีตลอดไป
รถซ่อมเสร็จแล้วครับ
เพราะรถคือเพื่อนแท้อยู่เคียงข้างคุณมานาน ผ่านเรื่องราวทุกช่วงชีวิต ทุกเส้นทาง ดูแลเพื่อนแท้ของคุณด้วย ประกันภัยรถยนต์ธนชาติ2บวกฟิตหมดกังวล เรื่องค่าใช้จ่าย หากเกิดอุบัติเหตุ รถชน รถหาย หรือไฟไหม้ พร้อมมอบสิทธิพิเศษที่เข้าใจทั้งคุณและรถจ่ายคุ้ม คุ้มครองครบ คุ้มครองทุกเส้นทางชีวิต ประกันภัยรถยนต์ธนชาติ2บวกฟิต ฟิตพอดีกับความต้องการ